ตอนนี้ Skibidi Toilet ไปถึงไหนกันแล้วฮะ คุณอาจจะสงสัยหรือบางทีวัวจะพลาดไป ไม่น่าพลาดมั้งคนที่ติดตามมานะ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ผมดูข้ามมา ผมดูล่าสุดก็คือ 40 เนาะ ตอนนี้ 40 ตอนนี้ 49 เลยฮะ มีตัวใหม่ที่กู <laughs> มึงเยินโอ้ what the fuck มึงเยินมากเลยพี่แล้วอันนี้อะไรเนี่ย ตัวแม่เหรอ โอ้ โหมึงติดทุกอย่างเลยอะมันโฆษณาไทยอันหนึ่งดีที่ผมจำได้นะแบบ นี่พี่จะไปไหนอ่ะไปโฆษณาดูน้ำดำน้ำปลูกปะการังปลูกป่าสักอย่างหนึ่งอ่ะ
พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง
แล้วมึงโอ้โหอีลุงตูนางมากพี่ชาย โอ้ยดูเถื่อนมากเลยฮะ โอ้โห ถอดหัวได้ด้วย option เสริมดี option อะไรวะ option เสริมดีมากเลยนะ ตอนนี้ Skibidi เนี่ยเขาไปไกลมากเลยฮะซึ่งรอสัก10 ตอนเนี่ยผมจะมาทำ part 2เนาะอีกของไอ้ตัวนั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าใน Gmod เนี่ยมันตามมาเร็วหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นนะผมเห็นว่ามันมีตัวแพ็กใหม่เพิ่มเข้ามาแล้ว อันนี้คือ มันจะทันกันแหละมั้งแต่ก็มันจะไม่ทันด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่า มัน ผมไม่รู้ว่าเขาได้โมเดลมาจากตัวของเจ้าของซีรีส์หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงนะ โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ข้าวผัดนะฮะ ก็ช่วงนี้เนี่ย Gmod จะมารวยนิดนึงเนาะผมจะเว้นช่วง2คลิปแล้วก็ลง Gmod คลิปหนึ่งเป็นแนว VS หรือว่าเป็นแนวที่ผมคิดไอเดียขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ VS ซะทีเดียวก็ใช่แหละ แต่ว่าผมจะมาดูตัวใหม่กันซึ่ง ผมไปโหลดมาแล้ว มันเป็นตัวที่ <laughs> ไม่รู้ว่ามีในซีรีส์หรือเปล่า แต่มันก็ดูเถื่อนดีนะ คุณดูดิ มีไหม หรือว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเมื่อกี้ที่ยังไม่ทันได้อัปเกรดหรอมั้ง เพราะว่ามันยังไม่มีกล้องตรงนี้ What the fuck แมง เชดบ้า อันนี้ก็ด้วย What เดี๋ยว อันนี้มีด้วยเหรอ มีปะเนี่ย โอ้เกินเกิน น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวมั้งตัวใหม่ตอนนี้ แล้วอันนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นโมเดลที่เขาทำขึ้นมาเอง แต่ว่ามันมีนะฮะ มันมีในซีรีส์ แต่ว่ามันจะไม่ได้ dramatic อะไรขนาดนี้ มันจะไม่มีม่วงอะไรแบบนี้นะ แต่ก็มีในซีรีส์ฮะ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสั้น ผมจะเอาไอ้3ตัวเมื่อกี้มาลอง VS ดู อันนี้อะไร Homelander ใช่นะ วันนี้ผมจะลองเอา3ตัวเมื่อกี้เนี่ย ที่น่าจะมาใหม่ในซีรีส์ แต่ว่าในตัวของอาจจะไม่ใหม่ในซีรีส์ผมพูดผิด อาจจะไม่ได้มาใหม่มากกับซีรีส์แบบอาจจะประมาณ 2-3 ตอนที่แล้ว แต่ว่าในตัวของเกมเนี่ยเพิ่งมาใหม่นะฮะ ซึ่ง มาดูกันซิว่ามันจะโหดขนาดไหน ขอเทียบจากตัวที่เล็กสุดก่อนเลยแล้วกันนะ ในตัว3ตัวเมื่อกี้ตัวที่เล็กสุดน่าจะเป็นตัวนี้เหรอมั้ง นี่ ไม่ใช่ละ อ๋อนี่ ผมจะลองซัดกับตัวฝั่งบอสของคาเมล่าตัวแรกด้วยกันคือตัวนี้เนาะ มา โอ้มันมีคาตานะเลยนะโคตรเท่เลยอะแล้วก็ใส่แบบอันนี้ได้จากกัน TV Man นะผมจะเข้าใจไม่ผิดใช่แหละเพราะแว่นตามันเอาไว้กัน TV Man ส่วนในข้างหลังนี่ไม่รู้เลยฮะอาจจะเป็นแขนกลมันเลยฮะโอเคป่ะ ลองดูดีตึงขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเปิดนานมึงตายนี่มึงจะกากมากเลยนะ เอ้า เดี๋ยว <laughs> มันก็กระจอกเกิน ในซีรีส์โหดไหมเนี่ยหรือว่าในซีรีส์ผมมาแค่ไม่กี่ตอนได้กลายเป็นกิกกี้ไปแล้วเหรอ โอ้ ไม่เห็นตึงเลย ขออีกตัวตัวบินเลยครับเนี่ยไอตัวที่มันสีเสียงตัวค้างไปซัดมัน ขอร้องโอ้โห กากกว่าตัวเมื่อกี้อีก มาตัวท้ายแล้วเร็วเร็วชิบหายไอ้ตัวนี้มันก็ยังเป็นตัวท้ายโอเค ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่อยู่ไหน นี่ ตัวนี้มันต้องเถื่อนบ้างเหรอวะมันต้องเถื่อนหน่อยดิ เอามัน ดูทรงละ ดูทรงละ อุ้ย โอ้ดีไซน์มันเท่นะแต่มันไม่โหดเลยอะ มันซีรีส์มันดูมันกากอะคุณดูดิ แล้วหน้ามันดูโคตรได้อะผมว่าหน้ามันดูโคตรเท่เลยเว้ย หน้าโคตรสยองผมไม่รู้ว่าสเกลมันเวอร์ขนาดไหนนะแต่ว่าอยากจะลองดู กับคอนเซปต์ของ part ที่แล้ว ผมว่าครบแล้วแหละมาฮะตัวเมื่อกี้นี้สเกลมันก็ดูเวอร์ดีนะแต่ไม่รู้สิถ้าโดนรุมมันจะตายห่าหรือมั้งลองดู ไป ขอแบบมีสมองหน่อยเพื่อนมีสมองหน่อยมีสมอง มีสมองหน่อยเพื่อน จุกอะจุกเป็นไหม อ๋อตายห่าเลยพี่ใจ จุกไม่ตึงเลย งั้นต่อเนื่องกันได้กันฮะ นี่ก็ต้องแบบนี้ จะไปยืนให้มาตีดิว่าเพื่อนหลบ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  มึงมีสี่แขนเลยนะเว้ยมึงไอ้นี่มีสี่แขนเลยนะ แล้วมึงเป็นคนเก็บงานเหรอเพื่อนมึงต้องเก่ง ไม่เห็นเก่งเลย อะด็อกเตอร์ออโตพุส เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรเดี๋ยวอะไรอะไรเสียงอะไร เสียงขี้มันเหรอ เฮ้ยตึงอยู่ด็อกเตอร์ตึงอยู่ ตึงขนาดนี้ก็เชียววะ <laughs> ตึงขนาดนี้ก็เชียววะ อย่าไม่ตึงเลยอะ อะไรวะเนี่ย ก็เลยผิดหวังเลยฮะโอ้โถเอ้ย ตัวใหม่มาตั้งทีนึกว่าจะเจ๋ง แม่ กระจอกจริงๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์เนี่ยผมว่ามันก็เท่ดีนะมันเท่เลยแหละไม่ใช่เท่ดี แต่สเกลมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่เลยหรือว่าก็ทำสเกลของฝั่งไอ ตัวกล้องมาเวอร์เกินวะ skill มันดู noob มากเลยอ่ะ ดูดิรูปแบบก็ดูเท่เป็นบ้า แบบน่ากลัวเออน่ากลัวน่ากลัวเลยอะ แต่แม่ กากเอ้ยดูดิวันนี้มันแบบ หมุนด้วยนะ แหมอย่างนี้เราเจอนักซิ่งกูหน่อยแล้วเปล่า ไปเลยเพื่อน <laughs> เอาล่ะเพื่อน ฉันไม่รู้ว่านายจะหนีหรือว่านายจะไล่นะเพราะงั้นเนี่ยฉันเอาตัวที่มันไล่แล้วกันนะ โอ้ยมันวิ่งใส่เลยเว้ย อุ้ย หนีเพื่อนหนีอย่าเหี้ย ทำไมไม่หนี มาดิ ขอหน่วยต่อต้านหน่อยดิว่ามันจะต่อต้านพวกนี้ได้ไหม ในซีรีส์พวกนี้น่าจะตกกระป๋องไปแล้วมั้งถือว่าตกยุคไปแล้วอะ อ่ะลองดูฮะยิงระยะไกลเลย อันนี้ถือว่าให้นะอันนี้ถือว่าให้ เอาบ้านเพื่อน โอ้โหโว้โว้ เลือดเยอะหรือเปล่ามันตีไม่ตายมันตีไม่ตายโอเคตายหนึ่งตัวแล้ว ตายสองตัวตายสามโอ้โธ่ กระจอกเกิน อย่างนี้ใครมันจะสู้ได้วะเนี่ยแป๊บนึงนะขอลองดูก่อนดิ มีคนสู้ได้ไหมเนี่ย เอาตัวเถื่อนโอ้ตัวเถื่อนไม่ได้เถื่อนไปปะ damage ก็เถื่อนแล้วก็ warp ด้วยเพราะงั้นมันน่าจะเกินไปไอตัวเนี้ยลองดู damage มันจัดจ้านเกินไอตัวเนี้ย ตาย โอ้โห หมดหน้าตัก ยังไม่หมดแต่มันไม่เห็นมั้ง standby รอเพื่อน standby รอ โอ้ตายหมดเลย Jesus พอแล้วพอแล้วพอแล้ว รอยังหุ่นนี่ดูดิไม่รู้มันคือหุ่นอะไรเหมือนกัน แต่มันเป็นหุ่นต่อต้านอ่ะมันน่าจะต่อต้านได้ปะ ดูเท่ด้วยนะ มาหน่วยรบต่อต้านกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลยขอตัวเมื่อกี้เลยฮะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่ เอามัน อุ้ย เดี๋ยว เกินพี่ชายกูไม่เห็นอะไรเนี่ยเกินอ๋อ ในเงานั้น คุณอาจจะคิดว่านี่คือจบแล้วแต่มันยังไม่จบเลยแม้แต่นิดเดียว เกิน เอามัน ให้มันตาย เอามัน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  อูควันเยอะมาก คุณพีเอ็มเยอะมาก โอ้โห what the fuck ชีต กูไม่เห็นอะไรแล้ว สงครามโลกกันจัดเลยอะ แล้วมันก็ไม่ตายด้วยนะ เฮ้ยมันจะมีตัวอะไรฆ่ามันได้บ้างอะแป๊บนึงนะ อยากจะรู้มาก โธ่ วัด ลองหน่อยดิ ฆ่ามันเพื่อนโทรเฟรสอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แล้วมันนั่งแบบ มันนั่งทำอะไรอ่ะ What เราได้แชมป์คนใหม่ของซีรีส์นี้แล้ว เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้ว แล้วในอนาคตจะมีก็ได้นะแบบ toilet Trollface อะไรประมาณนี้ไง อุ้ย ถ้ามันตัวเดียวแล้วมันจัดการไอ้นี่ได้มันก็คงจะจัดการกองทัพได้เลยเพราะมันนั่งสมาธิเฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย อะไร นั่งสมาธิเฉยแล้วมัน โอนกับนิวต่างกันยังไงวะ ผมดูเลือดมันได้ไหมอ่ะมันดูเลือดยังไงวะ ดูดิว่าโทเฟสที่ล้มไอ้บอสตรงเมื่อกี้ได้เนี่ย มันจะจัดการได้หรือเปล่าถ้านับตาม skill แล้วมันควรจะจัดการได้หมดเลยนะเพราะว่า ไอ้ตัวบอสพาร์ทนั้นน่ะมันจัดการได้หมดเลยเว้ย ได้เวลาละเลงเลือดฮะ โอ้ นี่มันเหมือนตัวเอกในอนิเมะที่แบบโดนพวกกิกกี้เข้ามารุมแล้วก็ระเบิดตู้มออกมาบงกระจาย คุณดูมุมขวาบนดิ ไม่ตายหรอกดูทรงแล้วอะ น่าจะเลือดเยอะด้วย damage แรงด้วยมั้ง ตอนนี้คือเกม lag เลยฮะไม่รู้มันจะ crash หรือเปล่า แต่เสียง lag มากตอนนี้ แล้วมันกระจายเป็นกากบาทได้ไงวะเนี่ยนะ What the fuck ขอดูไกลๆได้ไหม เฮ้ยเธอมันแยกเป็นกากบาทแบบชัดเจนยังวะ อะไรอ่ะ มันทำอะไรกัน มันหนีเหรอ กลัว กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันทำอะไรวะ เอ้านั่งสมาธิเฉยๆแล้วทุกคนก็ตาย วัด อะไรพี่ชาย มึงเวอร์ไปแล้ว ไอตัวซอมบี้ที่กูแช่ RPG ยิงแบบ10 นัดก็ไม่ตาย มึงนั่งแบบ ดูมันนั่งดิ นั่งแล้วก็ตีนั่งแล้วก็ตี ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์ มันหิวด้วยปะมันตีแล้วมันหิวปะเนี่ยมึงดูดเลือดเหรอ ออกตัดเลือดดิพวกเนี้ยคนละสเกลกันเลยหรือมันไล่แบบมันไล่เก็บแบบ ซัดหมดไม่สนลูกใครเลยอะกูดูดิ เฮ้ย โอ้โห ดูมันไล่แบบสุดแบบเลยนะ อะไรคือการไปนั่งแบบ นั่งสมาธิเกินพี่ชายเกิน คือผมพอละยังไงมันก็ได้ตายหมดเลยฮะไม่มีภาพเลย ถ้างั้น Trollface หนึ่งตัว มันจะล้ม บอส ได้กี่ตัวก่อนที่มันจะตายฮะ ผมเสียทีเดียว5ตัวด้วยกัน มันดูเวอร์กันไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยตอนนี้โดนลุมตอนนี้โดนลุม ไปช่วยเพื่อนดีเพื่อนยิ่งไม่โหดอยู่ เอ้าไอ้พวกนี้ ไปช่วยเพื่อน ไป หาเพื่อนหมด ถ้ามันไม่ตายแสดงว่ามีฮิวจริงฮะถ้ามันไม่ตายแสดงว่ามันมีฮิวจริงไอ้ตัวเนี้ย อ่ะช่วยกันช่วยกันนะทำมาหากิน โอ้ย มึงบ้าไปแล้ว ออกตัดเลือดออกตัดเลือดขอร้อง เลือดมึงกี่ล้านเนี่ย ตายไปได้เท่าหนึ่งตัว ไอตัวนั้นไม่มาเหรอ มันกลัวเนี่ยอู้ชิวดูดิมันกลัวตัวสั่นเลยอ่ะมันกลัวหัวหดเลยอ่ะดูดิ โอ้โหเวอร์เกิน เวอร์จัด ดูดิไม่กล้าเข้าไปเลยคุณอุ้ยมันไม่กล้าเข้าไปเลยโอเคมันกล้าแล้วมันกล้าแล้ว ในระหว่างนั้นเองโทเฟสก็บอกว่าสบายมากเลยต่อให้100ตัวก็ยังไหว มึงทำอะไรกันเนี่ยเด้ากูเหรอ ผมจะรอดูชะตากรรมฮะ มันตายไม่ได้จริงดิ เฮ้ย เฮ้ย what the fuck เอาไม่นะพี่โทเฟสกูอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก ไม่น่าเลยกู แต่สรุปแล้วจะมาสักกี่ตัวมันก็ไม่สำคัญหรอกฮะ ไม่ว่าจำนวนจะมากขนาดไหนสุดท้ายกูก็มีดูดเลือด ว่าจริงนะเว้ยผมว่าจริงอ่ะมันมีดูดเลือดจริงอ่ะมันจะเวอร์กันไปละไอ้เปรต ลองซัดกับตัวที่มันไม่มีตัวที่มันแบบ มีลูกเล่นอะไรที่มันตายทีเดียวเลย คิงจองอึน ไง โอบามา ไม่ให้เกียรติประธานาธิบดีเลยอ่ะ โอเคฮะผมจะลองอะไรที่มัน มาซัดกันไหมตัวเนี้ย โอ้ยซัดว่ะโอเคเอาเดี๋ยววะเอาเดี๋ยววะเอาเดี๋ยววะ กูให้แบบ10ตัวเลย6 7 8 9 10เอามัน มันต้องตายบ้างแหละ มันต้องตายบ้างแหละฮะ แล้วดูคุณดูภาพนี้ดิ คุณดูภาพนี้ดิ อุ้ย โคตร cinematic เลยคุณดูเดี๋ยโอ้ <laughs> คุณดูดิมันแบบงอกูได้ปกแล้วกูได้ปกแล้ว งอ ไม่เป็นอะไรจริงอะแล้วมันนั่งสบายใจเฉื่อยไปนะ มันไม่ได้ตีเลยนะ ไอตัวไอเนี่ยมันแบบเอ้ย ใครมาเกาหลังให้ว่าสบายจังเลยอะไรประมาณนี้เลยอะไม่ได้ตีเลย มันแบบมีคนมาเกาหลังโอ้โหโล่งจังเลยอะไรมันเนี่ย อุ้ยมันฆ่าตายไปตัวหนึ่งแล้ว อุ้ยนอนเอ็ดเมตรเลย เกินไปเกินไป สร้างตัวแบบนี้ไปทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกิน ต่อให้หมดเลยน้อง แต่มันไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ตีเลย ดูดิ มันได้แค่นั่งฮิวมั้งไม่รู้อะนั่งฮิวมันเต้นฮิวใน headshot นะคุณก็จะอารมณ์ไหม มันเต้น headshot แล้วมันฮิวอ่ะ โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นตัวตึงฝั่งกล้องนะไอ้ตัวเนี้ย ขนาดดุมยังไม่มีภาพเลยอ่ะ โอเคฮะ ผมขอสัมภาษณ์แชมป์หน่อยได้ไหมฮะว่า คุณรู้สึกยังไงบ้างฮะที่ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมีแค่นั่งสมาธิกับวิ่งเข้าไปจุ๊บ ผมไม่ได้ตีสักครั้งเลยอ่ะ ผมอยากถามพี่ว่าพี่ไปเอาความโหดนี้มาจากไหนวะฮะ นี่เป็นญาติกับไซไซตามะหรือเปล่าฮะ ไม่ดีนะผมขอ อยากจะรู้จริงว่ามีไหมเฮ้ย
Okay?
ได้โปรดช่วยโลกใบนี้ไว้ จากโทรเฟส อะไรนะถามผมเหรอ ผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร แต่เนี่ย อุ้ย <laughs>
Just a hero passing by.
หัวยู่เลยอ่ะ อุ้ย คือเขาเป็น entity ที่ไม่สนใจตัวละครอื่นด้วยนะ ขอบคุณมากฮะ แล้วยังไงวะมึงเจอหมัดกูบ้างดิ โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ ผมขอ เขาจะตีผมไหมว้าย <laughs> กูไม่ใช่อ๋อระยะการมองเห็นเขาปรับให้ตัวคือ ในเรื่องของ gameplay ระยะการมองเห็นของไอ้ตัวนี้น่าจะต่ำแหละมั้งฮะมันเลยไม่ค่อยเล็งตัวอื่นเท่าไหร่ เดี๋ยวบอกว่าไปใกล้ๆเนี่ย คุณดูพลังชีวิตผมดิอ้าวกูยังตายได้อีก เชี่ยอันนี้เขาว่าการที่ต่อยใครต่อยก่อนวะกูต่อยก่อนกูตาย <laughs> กูต่อยก่อนไอ้น้อง คอพับไปเลย สุดท้ายเซนามะก็ save the day ก็โอเคผมสำหรับวันนี้กับเกมของ Gmod นะโหมด Skibidi กับผสมนู่นนี่นิดหน่อยเนาะวันนี้มาไม่ได้มีหมวดหมู่ชัดเจนแต่ก็ เรียกก็หมวดแรกก็ได้เหมือนของคลิปแรกอะนะที่เอาตัวนู้นตัวนี้มาลองกันฮะซึ่งก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันวันนี้มันมากเลยฮะ เฮ้ยไม่รู้ไม่นึกเลยว่า Trollface มันจะมาพลิกสถานการณ์ได้ขนาดนี้ ก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูต่อ Link ใต้คลิปเลยฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถึงซื้อมาราคาเต็มก็คุ้มแล้วผมว่าเกมเนี้ยไม่ต้องเป็นลดราคาก็ได้ราคาเต็มก็เล่นคุ้มฮะนี่ผมเล่นแบบ ถือว่าแบบเล่นมาเกินคุ้มแล้วอ่ะ เพราะงั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ ไม่ว่าพี่จะเก่งมาขนาดไหนเจอพี่ไซหมัดเดียวไปก็น็อกทุกรายนะครับ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.